วันนี้มาสอนวิธีการพับกระดาษเป็นเกมทำนายใจค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย กระดาษที่ใช้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาพับเพื่อจะมาร์กกระดาษก่อนนะคะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วพับมุมทะแยงด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับมุมนะคะ มุมเนี่ยเข้าไปตรงจุดกึ่งกลางนะคะ แบบนี้เลย เราจะพับทุกมุมนะคะ ไปพับกันเลยนะคะ โอเค พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับกระดาษค่ะ เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย พับเหมือนเดิมนะคะ พับมุมไปที่จุดกึ่งกลางค่ะ พับทั้ง4มุมเลยนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับแบบนี้นะ เพื่อให้มันมีลายนะคะ แบบนี้ค่ะ ลายเส้นนะ เวลาเราเล่นจะได้ง่ายหน่อย วิธีการเล่นนะคะ นี่เราก็สอดมือเข้าไปแบบนี้นะคะ ดันเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ เกมทำนายดวงของเรานะ หรือเกมทำนายใจก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ จะเป็นแบบนี้เล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเขียนนะคะ ตัวเลขกันค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนตัวเลขนะ ด้านนอก ด้านในเนี่ยก็เป็น ทำนายสิ่งที่เราอยากทำเขียนอะไรก็ได้นะคะ เอากระดาษขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ ส่วนมากแล้วด้านนอกเราจะเขียนเป็นตัวเลข 1 2 3 4 นะคะ อันนี้ก็จะเขียนเป็น 1 2 3 4 นะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเค ถ้าเราจะเขียนด้านในเราก็พลิกมานะคะ เขียนด้านในได้เลยนะคะ ด้านในนะคะเราจะเขียนคำที่เราจะเล่นกับเพื่อนนะคะ ใช่ไม่ใช่โอเค โน หรือเป็นกินไม่กินอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นยังไงกับเพื่อนนะคะ อันนี้จะเขียนคำว่าโอเคกับ โน นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพับกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย วิธีการเล่นก็ให้เพื่อนเลือกนะคะ 1 2 3 4 เลือกเสร็จแล้วก็ทายนะคะ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ลองเอาไปพับกันดู แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ